พี่ก็ดีใจเกินไป เปาโลดิโอโก้ดีใจจนนิ้วขาด ต้องยอมรับเลยว่าเคสนี้หลอนจริงๆ เรื่องดังกล่าวเกิดขึ้นกับนักเตะชาวสวิตเซอร์แลนด์ที่มีชื่อว่าเปาโลดิโอโก้ โดยดิโอโก้นั้นเล่นให้กับทีมชิยง และเมื่อเขายิงประตูได้ เขาจึงสะใจเป็นอย่างมาก และตัดสินใจวิ่งเข้าไปหาแฟนบอลที่อยู่อัศจรรย์หลังประตู แต่ว่านั่นยังสะใจไม่พอ ดิโอโก้ตัดสินใจปีนรั้วลูกกรงเพื่อเพิ่มความมันถึงใจขึ้นไปอีกระดับ เขาดีใจแหกปากอย่างสุดขีด แต่ไม่รู้เลยว่าเมื่อเขาดีใจเสร็จแล้วนั้นอะไรจะตามมาบ้าง หลังจากที่เขาดีใจเสร็จแล้ว ก็ได้กระโดดลงมาจากลูกกรงที่กั้นระหว่างสนามกับแฟนบอล ภาพสุดช็อกก็เกิดขึ้น เมื่อกล้องถ่ายทอดสดจับภาพซูมไปยังที่ดิโอโก้ เขากำลังชูมือขึ้นไปทางแฟนบอล ภาพที่เห็นก็คือนิ้วมือของเขาขาดไปครึ่งหนึ่งและเลือดก็ยังไหลโจ๊กแสดงถึงความสดใหม่อย่างแท้จริง ใช่แล้วครับ นิ้วมือของเขาได้ขาดไป แต่มันยังไม่จบแค่นั้น เพราะหลังจากที่เขาชูมือดีใจเสร็จ กรรมการก็ยังแจกใบเหลืองให้กับเขาอีกด้วย ในข้อหาฉลองชัยเกินเหตุ เรียกได้ว่านอกจากยิงเข้าแล้วที่เหลือดิโอโก้ขาดทุนล้วนๆจากการยิงประตูนี้ แฟนบอลคิดว่ายังมีอาการบาดเจ็บสุดแปลกที่มากกว่านี้อีกหรือไม่ ก็สามารถคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และสุดท้ายสำหรับใครที่ชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และที่สำคัญนั้นอย่าลืมกด subscribe และกดปุ่มกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานผลิตคลิปให้ทุกท่านได้ดูด้วยนะครับ